ช่วงแพทย์แผนตะวันออก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Health Center นะครับ ในช่วงการแพทย์แผนตะวันออกกับผมณรงค์สิริวัฒนาวิโรจน์ครับ ช่วงการแพทย์แผนตะวันออกนะครับ ในเทปที่ผ่านมาเราได้มีการนำเสนอเกี่ยวกับศาสตร์ที่เรียกว่าการแพทย์ทางเลือกนะครับ ซึ่งศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็เป็นการบูเหมือนกับเป็นการรวบรวมบูรณาการนะครับ องค์ความรู้ที่มีมาตั้งแต่อาจจะสมัยโบราณ แต่ได้มีการผสมผสานกับเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ รวมไปถึงผลงานการวิจัยต่างๆ เข้ามาเป็นศาสตร์เพื่อบำบัดอาการผิดปกติร่างกายของเรานะครับ เอาละครับ ผมเกริ่นกับท่านผู้ชมไปพอสมควรแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอเชิญท่านผู้ชมนะครับมาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ดอกเตอร์วีรศักดิ์ณรงค์พันธ์ ผู้ชำนาญการทางด้านศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะครับ จากคณะการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม จากเทปที่ผ่านมานะครับ เราคุยกันเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์ทางเลือกนะครับ เพื่อบำบัดอาการผิดปกติของร่างกายของเรา ซึ่งการผิดปกติเนี่ยก็รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมไปถึงภาวะความเครียดอะไรต่างๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ วันนี้เราเลยดึงเรื่องภาวะความเครียดเนี่ยครับ ความเครียด การวิตกกังวลอะไรต่างๆเนี่ย ศาสตร์ เอ่อ การแพทย์ทางเลือกเนี่ยมีแนวทางในการบำบัดอาการผิดปกติ แบบนี้เนี่ยอย่างไรครับอาจารย์ครับ
เอ่อครับยินดีครับ เอ่อ คืออย่างนี้นะครับ สภาวะ ความวิเอ่อวิตกกังวลของคนเราเนี่ย เป็นเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายที่ พอมีอะไรเอ่อผิดปกติในร่างในภายในนะภายในเนี่ย จะเป็นสัญญาณส่งมาให้เรา มาเตือนว่า ให้ช้าลงถ้าเราไปเร็ว ให้น้อยหน่อยถ้าเราไปไปเยอะ
อ๋อครับเหมือนกับว่าอ่า
นะครับคือเกินกว่าเหตุ
ครับ
น้อยไปมากไป ร่างกายจะส่งสัญญาณมาแต่ความเครียดเนี่ยเป็นชนวนหลัก ร่างกายของเราก็เหมือน เอ่อมันเหมือนคลังอาวุธที่เอาเอ่อมีระเบิดทั้งตัวถ้าไม่จุดชนวน จะไม่ระเบิด เราจะอยู่ไปได้เรื่อยๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อยปี เพราะฉะนั้นเราต้องสกัดถ้าเป็นไปได้นะครับมันน้อยให้น้อยที่สุดความเครียดของเราครับ ในโอกาสที่นะครับเราศึกษา ศาสตร์บำบัด แบบธรรมชาติบำบัดโดยใช้จุดสะท้อนที่ใบหู เราก็มี ข้อแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชม เป็นการป้องกันแล้วก็บำบัดเบื้องต้นไปทำได้เองโดยการ นวดใบหูของเรานะครับ
ครับ อันนี้เป็นขั้นเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ
เริ่มแรกแล้วก็เป็น
คือการนวด ใบหูของเราเอง
ครับ โดยนะ จากการค้นคว้าวิจัยของเรานะครับช่วงเช้าตื่นนอนตอนเช้าเนี่ยอาจจะในห้องน้ำตอนที่อาบน้ำก็ได้นะครับเรานวดนวดเราเองนะครับนวดไปเรื่อยๆให้ทั่วๆสักห้านาทีสิบนาทีจะเป็นการกระตุ้น ทุกระบบในร่างกายของเราเราจะโล่งเราจะสบายนะครับ ก็ก่อนก่อนเข้านอนสักห้านาทีสิบนาทีโดยการหายใจให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้ามี ถ้ามีเวลาเหลือๆนะครับอาจจะเราจะมีภาคปฏิบัติทำหายใจยังไงจะถูกต้อง
อืม
แต่ให้ดีที่สุดโดยการนวดหูด้วยแล้วก็ถ้า ช่วงกลางวัน พอรู้ตัว นวดสักนาทีหนึ่งก็จะเป็นการ คือการบริการให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงภูมิต้านทานเราจะนิ่งครับจะสูงมาก
ครับ
นะครับ
ผมยังสงสัยอยู่นิดนึงครับ การนวดเนี่ยครับ เราต้องนวดยังไงครับ คือนวด นวดแบบยังไงก็ได้ที่เรานวดแล้วเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลาย เรามีความสบาย เราก็นวดของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นวดไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือนวดไปพร้อมจังหวะหายใจให้ถูกต้องอย่างกดเข้าไปเนี่ยอาจจะหายใจเข้านะครับหายใจเข้าครับ
ตอนเรากดอ่าเข้าครับ
หายใจเข้าลึกๆแล้วนับหนึ่งถึงห้านะครับแล้วก็ปล่อยแล้วก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งถึงห้าแล้วก็นวดไปทั่วๆโดยไม่ต้องกังวลว่า จะผิดจะถูกเพราะใบหูของเราเล็กมากทุกระบบจะถูกกระตุ้นแบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะเราหายใจเข้าเป็นการรับนะครับรับพลังงานจากภายนอกเข้าไป นะครับให้ได้สักทั่วๆสัก สองสาม รอบนะครับแล้วร่างกายเราจะพร้อมที่จะ ปฏิบัติ
ครับ
นะครับ
แล้วทีนี้ถ้าเกิดนอกจากการนวดเนี่ยครับ สมมุติท่านผู้ชมบางท่านคืออยู่ในภาวะความเครียดสะสมมันยาวนานเป็นสิบ สิบปี
ครับ
ทำงานมีภาวะความเครียดมีเรื่องต่างๆเข้ามาในชีวิตประจำวันเยอะแยะ การนวดท่านผู้ชมนวดแล้วเอ๊ะอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่ เราจะมีแนวทางการดูแลการบำบัดอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ
เอ่อเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นตอนที่ คืออยู่ที่บ้าน เอ่อเราแนะนำว่าให้นวดนะครับ สะสมทั้งวันเนี่ยได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครั้งละห้านาทีสองนาทีให้ได้วันหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้ายังไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ครับ
เอ่อก็ ต้องอาจจะต้องเชิญนะครับมาปรึกษา เพราะอาจจะมีชนวนเรื่องอื่นที่ทำให้ความเครียดเนี่ยเป็นแค่
อืม
ขั้นตอน กลางๆไม่ใช่เบื้องต้น
อืม
นะครับ
ครับแล้วถ้าเกิดสมมุติมีเป็นเคสมาพบกับทาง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 แบบอาจารย์แล้วเนี่ยครับอาจารย์จะมีแนวทางการบำบัดการดูแลยังไงบ้างครับถ้าสมมุติมีเคสที่มีภาวะความเครียดมาแล้วนะครับเครียดเครียดมากเลย ครับผม
ครับก็พอ ถ้าถ้ามาถ้ามาเจอกันแล้วนะครับที่คลินิก
ครับ
เอ่อก็จะมีการซักประวัติเหมือนทั่วๆไปที่ บริการทางทางสุขภาพนะที่โรงพยาบาล เราก็จะมีนะครับขั้นตอน นวด กดจุดสะท้อนที่ใบหูก่อนโดยใช้นิ้วนะแล้วก็สรุปด้วยการฝังเข็ม
อืม อ๋อ
ตามจุด
ครับ
หลักๆนะครับจุดหลักๆครับ
มีทั้งการนวดการกดจุดสะท้อนนะครับแล้วก็การฝังเข็มที่ใบหู
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าเพียงพอเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะกลัวเข็ม นะเราก็จะนวดให้ก่อนโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญ ประสิทธิภาพก็จะ คืออาทิตย์ละครั้งนะครับไม่ไม่ได้แค่อาทิตย์ละ
ต้องมาบ่อยมากอันนี้ใช่ไหมครับหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งแล้วถ้าเกิดหนึ่งครั้งที่เข้ารับการบำบัดเนี่ยใช้เวลานานไหมครับอาจารย์
ครับอาทิตย์ละครั้ง ครับ ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมง
สิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงต่อการบำบัดต่อหนึ่งครั้ง
ครับ ครั้งหนึ่งครั้งครับ
อ๋อครับ
ทุกอาการทุกโรคนะประมาณประมาณนั้น แต่ถ้า รอนะฮะเพราะต้องพอฝังเข็มแล้วเนี่ยต้องนอนพักรอนิดนึงก่อนที่จะถอดหรือถอนเข็ม จะเพิ่มเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมงคือเบ็ดเสร็จไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
เบ็ดเสร็จไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ครับ
อ๋อ
ต่อครั้งนะครับแล้วก็ต่ออาการ
ครับ ครับถ้ายังไงเดี๋ยวผมรบกวนทางอาจารย์สาธิตให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้รับชมกันเกี่ยวกับการกดจุดสะท้อนที่ใบหูและการฝังเข็มเพื่อบำบัดอาการผิดปกติของร่างกายของเรา
ครับ
นะครับ นะครับและตอนนี้อาจารย์วีรศักดิ์นะครับกำลังจะทำการสาธิตนะครับการบำบัดภาวะความเครียดนะครับด้วยการนวดที่ใบหูครับถ้าอย่างนั้นเชิญท่านผู้ชมรับชมเลยครับเริ่มเริ่มได้เลยครับอาจารย์ครับ
ขั้นตอนก็ ง่ายง่ายนะฮะง่ายที่สุด คือ ถ้าเรานวดเองนะฮะเรานวดเองก็จะใช้นิ้วนะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ทำไมจึงต้องนวดทั้งสองข้างสมดุลจะได้กลับมาเร็วนะครับนวดนะครับนับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้านะครับแล้วก็ปล่อย นวดไปเรื่อยๆนะครับนวดไปเรื่อยๆ ให้ทั่วๆนะฮะจากข้างบนก่อนหรือข้างล่างก่อนก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะไงเราต้องนวดให้ทั่วๆอยู่ดี นะครับ พอถึง นาทีสองนาทีนะใบหูจะร้อนเลยนะครับตอนนั้นที่เราเรียกว่าลมปราณกำลังเปลี่ยนทิศนะครับจะเป็นการบำบัดนะฮะเป็นธรรมชาติบำบัดในตัว แน่นอนนะถ้าคนอื่นนวดให้เนี่ยจะมีขั้นตอนการถ่ายทอดพลังงานให้กัน ประสิทธิภาพจะสูงกว่านิดหน่อย เพราะ ถ้าเรามีวินัยเราทำเองได้นะครับทำเองได้
อันนี้เหมือนกับว่าเป็นขั้นเริ่มเริ่มแรกเลยนะครับ
เริ่มแรกแล้วก็เป็นเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพราะเราต้องทำให้เราเอง
เวลา สามารถทำให้ตัวเองได้นะครับหาเวลาว่างๆสะดวกสักสักแป๊บเดียวนะครับก็มาค่อยๆนวด
ถูกต้องครับ ครับ ครับที่จริงแล้วนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะ เราจะผมแนะนำให้ไปเลือกเพลงที่เราชอบมากๆสักเพลงหนึ่ง ประมาณสองนาทีครึ่งถึงสามนาทีเปิดเพลงไม่ต้องคือไม่ต้องตั้งนาฬิกานาฬิกาปลุกนะฮะนวดไปเรื่อยๆจนจบเพลงถ้ายังไม่พอครับ รอบที่สอง จะได้ประมาณสามนาทีหรือห้านาที จะเป็นสุนทรีในในตัวนะครับทั้งจิตกายกายบำบัดจิตบำบัดในตัวนะครับ นวดนะครับ จน ประมาณสามหรือห้านาทีเนี่ยใบหูจะร้อน ทำให้ ภูมิต้านทานแล้วก็ระบบของร่างกายของเราทุกระบบเนี่ย พร้อมที่จะทำงาน โดยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับออปติมัม นะครับนี่เป็นขั้นตอนแรกนะฮะ เชิญ นอนนะครับ คราวนี้ เป็นเป็นสาธิตในการฝังเข็มสามจุดหลักนะครับสามจุดหลักจุดแรกจุดนี้นะครับจุดที่สอง จุดนี้และจุดที่สามจุดนี้นะครับ
สามจุดนะครับก็จะมีที่ต้น
สามจุด ครับที่กระดูกสันหลัง จะตรงกับกระดูกสันหลังข้อที่ ดี สิบสอง นะครับสิบสอง จุดสายตาคือความรู้สึกแล้วก็ จุดเชื่อมระหว่างสมองซ้ายสมองขวาอยู่บริเวณนี้นะครับจะได้เห็นใน ท่านผู้ชมนะครับจะจะได้ชัดเจนผมขออนุญาตใช้เข็มนะครับใช้เข็มจีนเล็กๆนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการทำความสะอาดใบหูด้วยสำลีแอลกอฮอล์นะฮะมีการฆ่าเชื้อเบื้องต้นนะครับ เช็ดให้ทั่วๆนะครับทั้งข้างหน้าและข้างหลัง เพราะฉะนั้น หลักสุขอนามัยเบื้องต้น เราต้องดูแล ความสะอาดของใบหูของเราเองนะฮะ ถ้าใครที่ใบหู สกปรกไม่สะอาดเนี่ยสุขภาพจะไม่ค่อยดีนะครับสังเกตได้นะฮะ
การเช็ดนี่คือเป็นการเช็ดเพื่อเหมือนกับช่วยเรื่องการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อเบื้องต้นครับก่อนจะฝังเข็มแต่ที่จริงแล้วก็ใช้
ก่อนที่จะฝังเข็ม
น้ำสะอาดและสบู่ ทำความสะอาดใบหูบ่อยๆนะครับให้ให้ให้สะอาด
ครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ
พอเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการฝังเข็มแล้ว
การฝังเข็มครับการฝังเข็มเพราะว่าใช้เข็มจีนนะครับใช้เข็มจีน
เข็มนี้เข็มขนาดใหญ่ไหมครับอาจารย์โชว์ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านดูนิด
เข็มนี้นะ นี่นะครับ
โอ้เล็กมากเลยครับอาจารย์
เล็กมากครับบอบบางนะฮะเป็นขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจุดสองสองมิลลิเมตร
ครับ
จุดสองสองมิลลิเมตร ความยาวของเข็มที่ใช้ได้จริงนะฮะไม่ไม่ไม่ถึงไม่นับด้ามนะครับ สิบสามมิลลิเมตร
สิบสามมิลนะครับ
นะครับเป็น ขนาดที่ เหมาะที่สุดในการฝังเข็มที่หูนะครับ
ครับ งั้นอาจารย์จะเริ่มการฝังเข็มที่จุดแรกแล้วใช่ไหมครับ
ครับจุดแรกนะครับจุดนี้นะครับที่เรียกว่าจุดเฉินเหมินนะฮะ ที่สะท้อนไปถึงกระดูกสันหลังข้อ D ดี สิบสอง นะครับที่ที่สันหลังนะครับ เป็นจุดแรกนะฮะ จุดที่สอง เป็นจุดที่เราเรียกว่าจุดหลัก Sensory Master Master Sensory Point นะครับเป็นจุดรวมศูนย์ศูนย์กลางของความรู้สึกของเราแล้วก็จุดสายตา จุดสายตานะครับ และจุดที่สาม อยู่ติ่งติ่งหูด้านที่ติดกับแก้มของเรานะครับอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ ที่สะท้อนไปที่ พรมแดนระหว่างสมองซ้ายกับสมองขวาของเรา ความสัมพันธ์แล้วก็การทำงานร่วมกันจะดีขึ้นความเครียดเราจะน้อยลง
ครับ
นะครับ
เอาละครับตอนนี้อาจารย์ฝังเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมไม่กล้าชวนคุยเลยครับเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะรบกวนสมาธิถ้างั้นผมขอรบกวนอธิบายให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนิดนึงครับจุดแรกเราฝังไปเพื่ออะไรครับอาจารย์
จุดแรกนะครับจุดจุดแรกเนี่ย ชิดตรงกับ สะท้อนไปที่กระดูกสันหลังข้อที่สิบสองนะฮะข้อที่ D หรือ ที สิบสองเนี่ย จะเป็น จุด ปากกาไอ้คือไอ้ จุดนี้นะฮะ เป็นพรมแดนระหว่างจิตใต้สำนึกและจิตในสำนึก นะครับ เพราะ จะอ้อมมาด้านหน้าเหมือนเข็มขัดเนี่ยจะผ่านสะดือของเรานะครับ
ครับจุดนี้นี่ถ้าเกิดสมมติฝังไปนี่สามารถบำบัดอาการพวกปวดหลังปวดเอวอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ไหมครับหรือว่า
เอ่อเป็นจุดผ่อนคลายเขาเรียกว่า anti depressor point นะครับเป็นจุดผ่อนคลายทั่วๆไปอยู่แล้ว
เป็นจุดผ่อน คลาย ครับ ผ่อนอ๋อผ่อนคลายนะครับ
ครับทั้งตัวครับทั้งตัวเพราะตัวนี้เป็น จิตในสำนึกก็คือตอนที่เราตื่นในใต้ใต้สำนึกก็คือตอนที่เรากำลังงัวเงียตื่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นพรมแดนนะครับพรมแดนเราจะเปิดระบบประสาทให้ใหม่
ครับ
นะครับจุดที่สอง จุดนี้สำคัญมากนะครับจุดที่สองตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ เป็นจุดที่รวมความรู้สึกของตัวทั้งเราทั้งตัวเรานะฮะทั้งร่างกายเราอยู่ที่นี่ แล้วก็มี คุณสมบัติที่สอง ปรับ ระบบประสาทตาของเราการมองเห็น นะครับการมองเห็น
ครับช่วยเรื่องการการมองเห็นใช่ไหมครับ
จุดที่ ประกอบความรู้สึกความรู้สึกของเราเองทั้งตัวนะฮะเราจะรู้สึกนิ่มนวลขึ้นไม่เครียดเพราะเรา
ผ่อนคลายมากขึ้น
เราจะบำบัด ผ่อนคลายแบบเต็มๆนะครับแบบเต็มๆตัวนี้
ครับ
จุดที่สาม สำคัญไม่น้อยกว่าสองจุดแรกเพราะเป็นจุดที่ สะท้อนไปบริเวณรอยเชื่อมระหว่าง สมองซ้ายกับสมองขวาของเรา
ครับ สมองซีกซ้ายนี่เป็นสมองที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน
ครับ ทางพวกไอ้ศิลปพวกศิลปิน
ศิลปินนะครับ
นะครับการพูดการจาทุกอย่าง
ครับผมครับ
ขวาเนี่ยเป็นพวกอยู่พวกเมคานิกนะครับ
เรื่อง เรื่อง เอ่อ อารมณ์และเหตุผลนะครับก็เป็นการช่วยเหมือนกับผ่อนคลายทั้ง
ครับครับ
ทั้งสองฝั่งเลย ทั้งฝั่งที่เป็นอารมณ์
คือเรา ครับเราจะปรับ
และฝั่งเหตุผล
เราจะปรับการทำงานร่วมกันให้ดีที่สุดเราจะไม่เครียดเพราะพลังงานจะใช้น้อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นหลักการนะครับสามจุดนี้สามจุดหลัก แก้เครียดนะครับแก้เครียด เอ่อเราก็แนะนำให้ฝังทั้งสองข้างนะครับฝังทั้งสองข้าง
ครับ พอฝังไว้เสร็จปุ๊บ ต้องทิ้งไว้นานประมาณกี่นาทีครับ
ทิ้งประมาณครึ่งชั่วโมงเราเราเราถอนถอนเข็มนะครับ
ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วระหว่างที่รับการฝังไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือควรจะต้องนอนพักอยู่แบบเฉยๆใช่ไหมครับ
นอนพักจะดีที่สุดครับอย่างน้อยก็ก็นั่งพักนะฮะนั่งพัก ผมขออนุญาตฝังไอ้ ที่ใบหูข้างขวานะครับจะได้จะได้สมดุล
ครับ ตอนนี้อาจารย์วีรศักดิ์นะครับ ก็ทำการฝังเข็มเพื่อบำบัดอาการผิดปกตินะครับ เป็นอาการเกี่ยวกับทางด้านความเครียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงช่วงท้ายรายการรบกวนอาจารย์ฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่รับชมรายการของเราแล้วอาจจะตัดสินใจที่จะเข้ารับการบำบัดอาการผิดปกติของตัวเองเนี่ยด้วยการฝังเข็มเนี่ยควรจะมีข้อควรคำนึง แล้วก็เกณฑ์ในการเลือกสถานที่ที่จะเข้ารับบริการอย่างไรครับอาจารย์
เอ่อก็เป็นหลักทั่วๆไปนะครับ ต้องไป ใช้บริการหรือว่าปรึกษาผู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญ ครับ
ที่ทุกวันปัจจุบันนี้ในโดยเฉพาะที่กรุงเทพ ก็หลากหลายครับที่หัวเฉียวที่มอรังสิตของเรานะฮะตอนนี้ก็มีทั้งศาสตร์ของจีนฝังเข็มแบบจีนนะครับเราเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านให้บริการทุกวัน
ครับ
พุธตอนเช้านะฮะช่วงเช้า
พุธตอนเช้านะครับครับ
ครับช่วงเช้า
ครับ
ติดต่อเข้ามาที่ คณะการการแพทย์แผนตะวันออกได้เลยนะครับ
ครับครับ
แต่ศาสตร์ที่ใบ จุดสะท้อนที่ใบหูเนี่ยเฉพาะวันอังคาร เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาทุกวันอังคารนะครับ
ครับอย่างนั้นขอสรุปนิดนึงครับว่าถ้าเป็นการฝังเอ่อการฝังเข็มนะครับก็จะเป็นการเปิดให้บริการทุกวันพุธนะครับแต่ว่าต้องโทรเข้ามานัดหมายก่อนแต่ว่าถ้าเป็นการกดจุดสะท้อนที่ใบหูสามารถเข้ารับบริการได้ทุกวันอังคารแต่ว่าก็ต้องนัดหมายก่อนเช่นเดียวกัน
ทุกวันอังคาร เอ่อเพื่อความแน่นอนใจนะครับว่าเราจะไม่คือ จะได้ทราบว่าว่างหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าบางที ผมเองอาจจะมีภารกิจต้องไปต่างประเทศหรือว่าประชุมด่วนเรื่องทำนองนี้นะฮะก็ต้องรบกวนให้โทรติดต่อเข้ามาก่อนจะได้
ครับ ครับ
จะได้เจอกันนะครับจะได้มามามาคุยกันก่อนก็ได้นะฮะ
ครับเอาละครับสำหรับคลินิกการแพทย์ทางเลือกนะครับของคณะการแพทย์แผนตะวันออกก็ยินดีนะครับที่จะให้บริการสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมไปถึงบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมณรงค์สิริวัฒนวิโรจน์แล้วก็ดรวีรศักดิ์ณรงค์พันธ์นะครับผู้ชำนาญการทางด้านการแพทย์ทางเลือกจากคณะการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับและลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมช่วงต่อไปนะครับของรายการ
ครับ
Health Center ครับ